สวัสดีครับ ทุกทุกท่านนะตอนนี้ ผมจะอัปเดต ทีมงาน งานเนาะ นี่ครับ ตอนนี้ก็ทำติดฝ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เมื่อวานไม่มีคลิปทำงานนะครับเพราะว่าเร่งมือกัน นี่ครับ ขัดเรียบร้อยแล้วนะครับ โป๊แล้วก็ขัดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมให้ดูห้องข้างใน นี่ ข้างในก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะทาสีรองพื้นเนาะ ก็ขัดกัน ฝุ่นคุ้งฝุ่นกระจายเลยว่าเนี่ยนะครับ ก็วันนี้ก็เหลือแค่รองพื้นข้างล่างนะครับเจ้าของบ้านเขาเลือกที่จะเอาเป็นแผ่นปูพื้นนะครับ รองรับนะครับ มันก็ มันก็ เป็นความชื้นนะแต่ว่าเเขาก็พอจะรู้แหละแต่ว่าเขาอยากได้แบบนี้นะครับ เราก็ฉีดยาฉีดปงฉีดปวกให้อยู่นะครับ ปูพื้นแล้วก็ทำการห้อง นะครับ ทีนี้ก็ จะทาสีรองพื้นนะฮะ นี่ครับสีรองพื้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทาสีจริง แล้วมันจะออกมางามสำใดพี่น้อง นี่ครับ ทา ทาสีรองพื้น เอาแล้วแล้วไปทางนี้เลย โอเค ทามือเดียวมันก็ถนัด ลุยงาน มีงาน มือลูกพี่ยุดได้มือเนี่ยลูกพี่เลย
อืม
บ่อยู่ได้มือเลย
ไปใส่
เขาเมืองอีกแล้ว
นี่แหละ
เออ
เอาไปไป จะได้มีหน้าที่
โอ้พ่อใหญ่เพิ่นเนาะ
หน้าที่เนาะ
อืม หน้าที่ อืม
ราคาเลยบ่
ยัง บ่สรุปจักเทื่อหมอก็ได้
โอ้มันยากเลย
เป็นปีเลยนี่
คนกูไปขอนแก่น
เดือนละสองรอบหึ
ไปขอนแก่นหมดเลย ศูนย์ใหญ่
เขาบ่ส่งไป
เอาไปส่งไปอีก
เออแต่สีก็ เขาให้อยู่นี่ก็อยู่นี่แหละเห็นแนวใด
เออส่งศูนย์ใหญ่
ฮะ
จะว่าส่งศูนย์ใหญ่ขอนแก่นหมดเลยเนาะ
ตอนแรกเขาว่าจะส่งไปพุ่นนะ แต่บัดทีนี้ก็เขาบอกว่าอยู่อยู่ศูนย์นี่ก็มีหมอประจำแล้ว เออหมอประจำมันมาประจำอยู่นี่แล้วหมอเก่งหมอผ่า แต่ก่อนเขาให้ไปขอนแก่นตอนแรกปีที่แล้วนะ แต่ก่อนอ่ะเออสองสามเดือนไปเทื่อนึงสามปีเลยได้แลนไปแลนมาโรงพยาบาลนี่เลย
โย
เออ มันเป็นระยะยาวเนาะ
อืม
ถามว่า คือเขาเจ้าว่ากัน แซงคิวจ่ายเงินสั่น
อืม
แบบมันได้อยู่แบบไปคลินิกน่ะ คลินิกนะ
อืม
แต่ว่ามันมีคนที่เคยไปเลยแบบไปคลินิกแบบแบบพาโดยที่แบบบ่ได้รักษาให้มันดีอ่ะ
อืม
จากเป็นแค่อันนี้กลายเป็นมะเร็งเลยฮะนะ
มันล่ามเลยเหรอ
เออมันล่ามเพราะว่ามันมันเสื้อมันยังบ่บ่ตายดิ
อืม
เสื้อมันยังบ่อันนั้น มันก็เลยต้องเราก็เลยปรึกษากันว่าเออไปตามขั้นตอนนี้แหละไปจะเทื่อก็ต้องไป สิบเก้าเทื่อร้อยเทื่อก็ต้องไป ดีอยู่นะเฮาบ่ได้ไป คือตะกี้ไปรถโดยสาร
อืม
เดี๋ยวนี้เฮาไปรถเฮาเองก็ยังว่าไข้อยู่
สร้างงานเขาอยู่แล้ว
โอ้ยตื่นแต่เช้า
วิชา คือเสาโอ้ยาก
โอ้ ตื่นแต่เช้าก็พ่อนั่ง โอ้ย ก็ลำบากหรอกวะ ก็ดีขึ้นจักหน่อยช่วง เก็บไปแหละทีมงานเอ้ย หน้าที่ เฮาเฒ่ามาเฮาก็อยากให้ลูกดูแลเฮาคือกัน เฮาเป็นลูกเฮาก็ดูแลพ่อแม่เฮาแล้ว
โอ้แต่ตะกี้ก็ขอพ่อไปเลยเขาจนพวกหมอจนให้เขาไปสมัครอยู่หันเลย
อยู่อยู่ตลอดบ่
อยู่อยู่สองสามเดือนนอนอยู่โรงพยาบาล
เออ เออ
ตู่จักผู้ช่วยคอย
เออ
คือว่า
ถามว่า
มีแต่หมอมายิงเนาะผ่าตัดแล้วก็ยกซอยเขาตลอดเนาะ
อืม อืมกลายเป็นพนักงานผู้ช่วยไปเลย
เออเขาจะให้สมัครเป็นผู้ช่วยไปเลย บุเห็นหน้าคอยกระท้าเลยบุในโรงพยาบาลหมอยิง
เออ บ่เฝ้าบ่ได้พอเฮาเนาะ
โอ้เจ็ดสิบแปดปีผมอยู่เจ็ดสิบแปดปี
เฮ็ดแนวใด
เป่า
เอ้าก็บ่ได้ว่าบ่ไว้ใจเขาเด้มันก็บ่คือเฮาดูแล
บ่มีไผเลย
ห้องน้ำห้องท่าอิหยังซั่นซี้เพิ่นก็ อันนี้ใครเด้แม่เฮาเราเราแบบว่าเราดูแลกันได้นะเขาเจ้า ยังดูแลกันได้นะ เฮาก็ไปซอยเพิ่นซื่อๆสิล่ะครับรถพาหยังไปฟ้องเล็กๆน้อยๆย่างไป เอายาย่างไปหม้องนั้นหม้องนี้ให้เพิ่นแค่นั้นนะ
อยู่จักผู้ซอยห้องเอ็กซเรย์ข่อย
อืม
จากบ่เคยรู้จัก หมู่เตะบอลอยู่บ้านคือฮอดหมู่แล้วตะกี้บ่ได้เตะบอลหมู่
อันเราเป็นมาเกือบสิบปีเลยเลยพ่อเราเลยสิบกว่าปีเลยเลย อันโรคที่เราเป็นเนี่ยเลยแต่มันเพิ่งมาออกอาการช่วง
อืม
สามสี่ปีนี้ เพิ่งมาออกอาการหนัก มันก็ถึงเวลามันคล้ายๆมันสะสมเนาะ มันถึงปีมันเด้ อ้าวมาแล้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 ว เอาเอาพี่น้องก็นี่ครับ ตอนนี้ก็ทาสีของพื้นไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเด้อนะครับตอนนี้ก็ลูกน้องผมก็ ขัดเก็บเล็กๆน้อยๆแหละนะครับ เมื่อวานก็ขัดไปแล้วเอาให้มันเรียบๆแบบเนียนๆกริบเลยว่าให้เห็นเส้นเนียนยังเลย เอาแบบสวยๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีหนึ่งเนาะ ว่างานเป็นยังไงนี่ฮะให้ดูคร่าวๆตามร่องเราก็ยิงแดบหรือว่าซิลิโคนยิง เสาที่มันเป็นร่องเป็นรูโปะนะครับนี่เห็นไหม เสามันจะเป็นรูเนี่ยผมก็โปะไว้นี่ครับนี่ โปะโปะโปะรูไว้แล้วก็แตบแล้วเดี๋ยวเราจะทาสี ทาสีน้ำตาลทาสีเสาเดี๋ยวรับรองออกมาเนียบมาเนียนนะครับงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับสำหรับทีมงานของพวกเรา ก็คน จ้างเจ้าของบ้านก็เป็นญาติญาติเป็นเป็นพี่น้องเป็นอะไรกันก็เหมือนทำให้เขาดีๆไปเลยนะครับเห็นให้เพื่อนดีๆไปเลย เข้าไปถือว่าเป็นลูกเป็นหลาน มาขอบคุณนะครับที่เพิ่นไว้วางใจ ทีมงานพวกเรานะครับในการ มาดูแลแล้วก็ปรับปรุงบ้านเนาะรีโนเวทให้บ้าน สวยงามอันนี้ก็เตรียมสำหรับรับปีใหม่นะเพิ่นก็จะทำบุญ ทำบุญอะไรก็ว่ากันไปเนาะพวกเราก็ เร่งมือให้มันจบก่อนปีใหม่เพราะว่า รออยู่อีกสามหลังนะครับ งานก็รออีกสามที่ก็เลยต้องเร่งกันพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวผมฝากคลิปไว้ที่นี่แหละเดี๋ยวลุยงานกันก่อน ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ